สิกขาบทที่ 6 พระพุทธเจ้าประทับณพระเชตวัน ภิกษุรูปหนึ่งเดินทางไปสู่เมืองสาวัตถี มีคนถวายขนเจียมระหว่างทาง ท่านเอาผ้าอุตราสงห่อเดินมา ชาวบ้านล้อท่านว่าซื้อมาราคาเท่าไหร่ จะเอาไปขายราคาเท่าไหร่ ท่านกระดากเล่าให้ภิกษุอื่นฟัง ท่านเหล่านั้นถามว่าถือมาแต่ไกลไหม ท่านบอกว่าเกิน3 โยชน์ ภิกษุอื่นจึงติเตียนทรงทราบเข้าก็ถูกติเตียนอีกทรงบัญญัติสิกขาบทที่ 6 ว่า อันหนึ่งขนเจียมเกิดขึ้นแก่ภิกษุผู้เดินทางไกล ภิกษุต้องการ พึงรับได้ ครั้นรับแล้วเมื่อคนถือไม่มีพึงถือไปด้วยมือของตนเองตลอดระยะทาง3 โยชน์เป็นอย่างมาก ถ้าเธอถือไปยิ่งกว่านั้นแม้คนถือไม่มีเป็นนิสสัคคิยปาจิตตี ในสิกขาบทวิภังค์อธิบายว่าการถือไปนั้นจะเป็นการนำไปด้วยวิธีอย่างไรก็ตาม เช่นซ่อนไปในยานของคนอื่นเป็นต้น เมื่อพ้น3 โยชน์ก็เป็นนิสสัคคิยปาจิตตีทั้งนั้น คำเสียสละแก่บุคคลว่า อิมานิเมพันเตเอละกะโลมานิติโยชนังอติกามินะ อติกามิตานินิสสัคคิยานิอิมานาหังอายสมะโตนิสัจจามิ เสร็จแล้วก็แสดงอาบัติ คำให้คืนเหมือนสิกขาบทก่อนๆบทภาชนีเกิน3 โยชน์ภิกษุรู้อยู่ว่าเกินสงสัยคิดว่ายังไม่ครบเลยเดินไป3 โยชน์ เป็นนิสสัคคิยปาจิตตีถ้าหย่อน3 โยชน์แต่ภิกษุคิดว่าเกินหรือสงสัยเดินไป ต้องทุกกฎ อนาปฏิวาร 1ภิกษุถือไปเพียง3 โยชน์ 2ถือไปหย่อนระยะทาง3 โยชน์ 3ถือไปถือกลับเพียง3 โยชน์ 4ถือไปเพียง3 โยชน์แล้วพักแรมรุ่งขึ้นเช้าถือไปใหม่ 5ขนเจียมถูกโจรชิงไป ภิกษุได้คืนมาถือไปอีก 6ขนเจียมที่สละแล้วภิกษุได้คืนมาถือไปอีก 7ให้คนอื่นถือไป 8ขนเจียมที่ทำเป็นสิ่งของแล้วภิกษุถือไป2ข้อสุดท้ายเหมือนสิกขาบทที่ 1อยังวินยกถามยาเดสิตาอายสมันเตหิสัลลักเคตับบา